นะคะ กล่องใบหนึ่งนะคะ ใส่ลูกบอล มีสีแดง สีขาว สีฟ้านะคะ สุ่มลูกบอลมาหนึ่งลูก หยิบครั้งเดียว โอกาส หลังคำว่าโอกาสนี่แหละคือสิ่งที่เขาสนใจ ที่จะหยิบได้ลูกบอลสีแดงหรือสีฟ้าเป็นเท่าไหร่ และให้ทุกคน สังเกตตัวนี้นะคะ ใช้คำว่าหรือ แสดงว่าสีแดงก็นับ สีฟ้าก็นับ อ่า หยิบได้สีแดงก็นับว่าถูกรางวัล หยิบได้สีฟ้าก็นับว่าถูกรางวัล แสดงว่าในลูกบอลอยู่ในกล่องน่ะที่เอามารวมกันเนี่ย เราหยิบอะไรได้บ้าง หยิบแค่ครั้งเดียว มันก็คือลูกบอลจำนวนลูกบอลทั้งหมด ถูกไหมคะ เอาสีฟ้า สีขาว สีแดงรวมกัน เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ทั้งหมด พอหยิบลูกบอลหนึ่งครั้งเนี่ย มันก็หยิบได้อะไรก็ได้ถูกไหมอ่ะมันมีอะไรบ้างล่ะ มีลูกบอลกี่ลูกล่ะ ลูกบอลสีแดงสองลูก ลูกบอลสีขาวสี่ลูก ลูกบอลสีฟ้าหกลูก ไม่ได้สนใจว่าเป็นสีอะไร รู้แต่ว่าหยิบได้ลูกบอลก็พอนะคะ มีอยู่ทั้งหมดสิบสองลูก อ่า ปรากฏว่าหยิบลูกบอลขึ้นมา โอกาสที่จะได้สีแดงและสีฟ้า เออ หรือสีฟ้าเป็นเท่าไหร่ สีแดงคือสองค่ะ สีฟ้าคือหก เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่สนใจ มีเท่ากับแปดลูก ความน่าจะเป็นของเรา ก็คือสิ่งที่สนใจหารด้วย ทั้งหมดนั่นเอง สนใจอยู่แปด ทั้งหมดมีอยู่สิบสองลูกนะคะอ่ะ แปดส่วนสิบสอง ในการหาคำตอบของความน่าจะเป็นนะคะ หนึ่ง จะต้องเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ สอง หารออกมาเป็นทศนิยม เพราะฉะนั้น แปดส่วนสิบสอง ไม่มีตัวเลือกแน่นอนนะคะ ตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำค่ะ สี่ตัดเหลือสอง สี่ตัดเหลือสาม คำตอบคือสองส่วนสามนะคะ ตอบข้อขอไข่นั่นเองนะคะ